สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาหัวใจมาฝากทุกๆคนกันนะคะ นั่นก็คือเหรียญโปรยทานรูปหัวใจค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะตัดริบบิ้นมาด้วยกันทั้งหมด4เส้น ความยาวเส้นละประมาณ30เซนนะคะ จากนั้นเราก็จะพับครึ่งทั้ง4เส้นเลย แบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำฐานกันก่อน จับเส้นที่1มา เส้นที่2มาคล้องเส้นที่1แบบนี้ เส้นที่3คล้องเส้นที่2เส้นสุดท้ายสอดปลายด้านหนึ่งเข้าไปในรูของเส้นที่1ก่อน แบบนี้ พลิกกลับด้านมาแล้วเอาปลายอีกด้านสอดเข้าไปในรูของเส้นที่1แล้วก็ดึงให้ถึงรอยพับ เราก็จะได้ฐานแบบนี้นะคะ ต่อมา เราก็จะใส่เหรียญเข้าไปตรงนี้นะคะ การพับเหรียญโปรยทานรูปหัวใจ พับง่ายมากนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยค่ะ พับแป๊บเดียวนะคะ ก็เสร็จแล้ว ทีนี้พอเราใส่เหรียญเข้าไปแล้ว ให้เราจับริบบิ้น2เส้นด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่างแบบนี้ แล้วก็ขวาไปซ้าย ล่างขึ้นบน แล้วก็ซ้ายไปขวา แบบนี้นะ พอได้แบบนี้แล้ว เราก็จะพลิกกลับด้านมา ทีนี้เอาเส้นที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะคะ เส้นล่างก็คือเส้นนี้ก็ยังปล่อยไว้ เราจะไม่ยุ่งกับมัน เราจะเอาเส้นที่อยู่ด้านบน เอาปลายริบบิ้นสอดเข้าไปในรูนี้ค่ะ แบบนี้ เส้นทางขวาก็เอาเส้นด้านบน สอดเข้าไปในรูนี้นะคะ เส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ เราก็จะเอาที่อยู่ด้านบนอันนี้ สอดเข้าไปในรูนี้ แล้วก็เส้นสุดท้ายเส้นนี้ค่ะ สอดเข้าไปในรูนี้ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาทำรอยหยักให้เป็น หัวใจกันนะคะ หัวใจมันก็จะมี รอยเว้าตรงนี้ใช่ไหม ให้เราจับเส้นนี้นะคะ ก็คือเราก็ บิดไปด้านหลัง แล้วก็ไปทางขวาแบบนี้ ข้างหลังจะเป็นลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ แล้วให้เราจับเส้นนี้พับไปด้านหลัง ก็คือทับเส้นที่เราบิดเมื่อกี้นี้ แล้วปลายริบบิ้นเราก็จะสอดเข้าไปในรูนี้ค่ะ ก็สอดเข้าไปเลย แล้วเราก็ดึงให้พอดีกับความกว้างของริบบิ้นนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ดึง แค่นี้ก็พอนะคะ ทีนี้ มาฝั่งนี้มั่ง เมื่อกี้เราบิดไปข้างหลัง ทีนี้เส้นนี้เราจะบิดมาด้านหน้า ให้ขนานกับ แนวนี้เลยนะคะ ก็บิดแบบนี้เลย อีกรอบนะคะ พับไปด้านซ้ายแล้วก็โค้งขึ้นไปทางด้านบนแบบนี้ ใช้นิ้วชี้นะคะ จับไว้ แล้วเราก็เอาริบบิ้นเส้นนี้พับมาทับกับ เส้นนี้นะคะ แต่ปลายริบบิ้นเราก็จะสอดเข้าไปในรูนี้ เหมือนเมื่อกี้เลย เราก็ดึงให้พอดีกับความกว้างของริบบิ้นเหมือนเมื่อกี้นะคะ ทีนี้เราก็จะได้ลักษณะนี้แล้ว ต่อมาเราก็จะใช้กรรไกรตัดส่วนนี้นะคะ ที่มันเกิน ตรงนี้มา เราก็ตัด เริ่มคล้ายหัวใจแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ต่อมา เส้นนี้เอาไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตัด เราก็จะมาตัดสองเส้นนี้ออก แล้วทีนี้ก็ฝั่งนี้มั่งนะคะ ระวังเส้นนี้ด้วยนะคะ อย่าตัดโดน ทีนี้ก็จะเหลือตรงนี้กับตรงนี้ไว้นะคะ เราจะเอาปลายริบบิ้น โค้งขึ้นมาสอดทับ เส้นนี้นะคะ จะเห็นปลายริบบิ้นนิดนึงที่เราตัดออกเมื่อกี้ เราจะใช้ริบบิ้นของเส้นที่เหลือเนี่ยสอดทับนะคะ สอดเข้าไปในรูนี้แต่ว่า ให้อยู่ด้านบนเส้นที่เราตัดเมื่อกี้นี้ ที่ทำแบบนี้นะคะก็เพราะว่ากันหลุดค่ะ เสร็จแล้ว ทีนี้พอเราสอดขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ ตัดให้ชิดตรงนี้เลยนะคะ ทีนี้ก็เหลือเส้นนี้ ถ้าใครทำตามอันนี้แล้วงงนะคะ ให้ตัดตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้ค่ะ ทั้งสองด้าน ไม่ต้องสอดแบบนี้นะคะ แต่อันนี้อยากสอดต่อค่ะ ก็จะเอาปลายริบบิ้นสอดเข้าไปในรูนี้ให้มันทับเส้นที่เราตัดนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกตรงนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับ เสร็จแล้วก็ใช้กรรไกรตัดส่วนที่เกินมาออกค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานรูปหัวใจ